ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคนก็ ทุกคนก็อาจจะแปลกใจนะครับว่าเฮ้ยทำไมผมถึงอยู่หน้านี้นะครับ ปกติก็จะเปิดคลิปในหน้าเข้าเกมนะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาเล่นในวันที่สิบหกเอ้ยวันที่สิบหกวันเนี้ยเออน่าจะวันที่สิบหกแล้วทุกคนก็ว่าหนึ่งวันอ่ะผมเล่นผมทำเล่นอะไรไปบ้างนะครับสำหรับสายฟรีนะว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับสำหรับหนึ่งวันนะปกติหนึ่งวันผมจะเล่นอ่าเกม One Punch Man ประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือสามสิบนาทีนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็คลิปนี้จะไม่ตัดเลยนะก็เลียวๆเลยนะครับก็ไม่มีคำว่าตัดต่อเลยนะเออก็เลียวๆเลยนะครับว่าผมอ่าจะเล่นประมาณกี่นาทีนะหรือว่ากี่ชั่วโมงนะครับเข้ามาอ่าก็กดเข้ามาในเกมนะครับก็โหลดช้านิดนึงนะทุกคนอ่าสำหรับหน้านี้นะคลิปนี้ก็อาจจะนานนิดนึงนะครับทุกคนก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็อ่าแต่ละวันผมก็แค่จะมาอัปเดตใช่ไหมทุกคนก็มาแค่อัปเดตเท่านั้นนะก็แต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่นแบบสดๆเลยนะครับก็หนึ่งวันทำอะไรนะสำหรับผมนะอันนี้ผมแค่คนเดียวนะก็ตอนนี้เป็นเวลาอ่าสี่โมงเย็นนะสี่โมงเย็นนะครับจะจะครึ่งละเออจะครึ่งแล้วแต่ในเกมเป็นห้าโมงนะขั้นแรกนะครับผมเข้ามานะครับผมจะมากดตรงนี้ก่อนเลยนะนี่อ่าไอ้ตรงนี้นะ เพราะว่าผมจะชอบขี้ลืมนะครับแล้วก็กดเข้าไปในฝึกฝนนะครับตรงนี้นะแล้วก็กดอ่าท้าสู้อ่ารวดเร็วนะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ถึงเลเวลเจ็ดสิบสองหรือว่าเจ็ดสิบสามนี่แหละทุกคนที่มันยังไม่ให้กดอ่า ทั้งหมดนะในการเล่นในการฟาร์มนะก็ทนฟาร์มแบบนี้ต่อไปก่อนนะก็กดไซส์ฟรีนะครับตรงนี้ก็อย่าลืมกันนะครับทุกคนก็วันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดนะทุกคนเออวันที่เจ็ดเอ้ยวันที่สิบเจ็ดใน SV ห้าสามหกนะครับอืมอ่าแล้วเราก็กด ใช้ฟรีไปนะครับตรงนี้นะ ปึ๊บก็กดใช้ฟรีทั้งหมดเลยนะทั้งสี่อ่าทั้งสี่อันเลยนะครับตรงนี้ ปึ๊บ บางคนก็บอกว่าเอ้ยทำไมผมเล่นมาพร้อมพี่แล้วทำไมพลังอ่าห่างจากพี่เกินไม่ไม่ใช่ว่าเยอะกว่าผมนะแต่ว่าพลังเขาน้อยกว่าผมเกินนะแบบอะไรแบบนี้นะมีคนทักมาอยู่แล้วก็มารับตรงนี้นะ ปึ๊บมีตัวแดงสิบใบเดี๋ยวสุ่มให้ดูเลยนะครับทุกคนนี่แล้วก็มารับพลังงานนะครับนี่ผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะเออกะว่าจะเอามาทำคลิปอย่างเดียวเลยนะทุกคน ก็ตรงนี้ก็มากดอ่ารับไอ้นี่นะอ่า มาฟาร์มตรานะครับตรงนี้นะก็กดไป เวลหกสิบนะถึงจะฟาร์มได้ทั้งหมดตรงนี้นะครับทุกคนก็ผมเพิ่งเวลห้าเก้านะ อ่า ทุกคนก็ อ่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็บางที่ผมอาจจะเร่งความเร็วนะครับ เพราะว่า อ่า มันจะให้ไอ้นี่นะ จะประหยัด อ่า อันนี้นะ เวลานะครับ อุ๊ย มีคนส่งเศษโซนิกให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ใครที่ส่งเศษโซนิกให้นะ เพราะว่าผมจะปั้น รีบปั้นโซนิกให้ขึ้นห้าดาวนะตอนนี้นะ ก็อันนี้ก็มาอ่านดูนะทุกคนกิจกรรม อ่า ไอเทมเฉพาะตาหนึ่งดาวอะไรแบบนี้นะ ปึ๊บ กดรับไป ตรงไหนมันให้รับก็รับไปเลยนะทุกคน ปึ๊บ เฮ้ย อะไรคูณสองแวบๆ อ๋อ ตรงนี้คูณสองเหรอ โอเค อ่า พวกโก พวกอะไรคูณสองนะทุกคนตอนนี้นะ เลเวลหกสิบ รอฟาร์มเลเวลหกสิบเลยนะสำหรับตรงนี้ ตรงนี้ก็ฟาร์มไปเลยนะ คูณสองก็กดไปเลยนะครับทุกคน ถ้าคูณสองมี มีอะไรก็กดไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ก็อันนี้ก็เวลหกสิบห้านะ เราก็กดไปเลยนะครับ ปึ๊บ สำหรับดูโฆษณาผมจะทิ้งเวลาไว้ตอนผมใกล้จะนอนนะ ผมถึงมาเล่นนะ เอ้ย มาดูนะครับ สำหรับโฆษณานะทุกคน ก็แล้วก็ผมจะมาตรงนี้ก่อนนะ ขั้นแรกนะ ผมจะมาตรงฝึกฝนนะครับ แล้วก็ฝึกขั้นพิเศษนะ แล้วก็ฟาร์มเศษไอ้นี่เลย เพราะว่า ผมไม่มีตัว เอ้ย ผมมีตัว ผมเล่นตัวอยู่นะ ยังไม่ขึ้น อ่า ห้าดาวเลยนะ เอ้ย สามดาวดิ เออ ยังไม่ขึ้นสามดาวแล้วนะครับ ยังไม่ปลดดาวม่วงเลย ไป อ่า ทุกคนก็ได้มาแค่เศษเดียวนะ ถ้าได้มาแค่เศษเดียวผมจะกดเพชรนะครับ หนึ่งครั้งนะ เดี๋ยวมันจะได้สองเศษนะ นี่มันโอเค พอดีได้สองเศษเลยนะทุกคน แล้วก็มากดตรงนี้เลยนะ แลบวิจัยตรงนี้ กดหมัดทะลวงไปเลยนะ ปึ๊บ ตรงนี้นะ ผมน่าจะไม่เล่นนะ วันนี้ผมก็กดออกเลยนะ แล้วก็มา มาดูตรงนี้นะครับ ว่าผมเล่นครบหรือยังนะ เออ เล่นครบแล้วนะ เพราะว่าวันอาทิตย์นะ มันจะรีทุกๆวันอาทิตย์นะครับ เอ้ย วันจันทร์ดิ วันจันทร์นะครับ แล้วก็วันพฤหัสนะครับ ทุกคน พฤหัสดิ พฤหัส แล้วเราก็ อ่า แล้วผมก็จะมาตรงไซตามะนะทุกคน ตรงนี้นะ เพื่อทำการทำทุกอย่างในนี้ให้ครบนะครับ แล้วก็มีดูนะครับ เหลือซิทอัพกับวิ่งนะ ซิทอัพ วิ่ง แล้วก็ซิทอัพ โอเค เราก็กดไอ้ที่ดาวเยอะนะครับ เพราะว่ามันจะใช้เวลาเยอะนะตรงนั้น แล้วก็กด กด กด กดไปเลย แล้วผมก็จะมากดตรงนี้นะ ตรงนี้ ปึ๊บ อืม ยังซ้ำนะ แล้วเราก็มาตรงนี้ โอเค เพื่อทำภารกิจนะ ทำให้ อ่า เควสให้มันครบนะครับ ทุกคนก็กดไปสิบครั้งเลยนะ ไซตามะก็ต่อยไปอ้าวไม่ต่อย ปึ๊บโอเคนี่ แล้วเราก็กดออกนะผมก็กดออกไปไปหาทำแบบเอ้ยอย่างอื่นนะ อ่ามาตรงนี้ผมก็จะมาประลองแล้วนะครับทุกคนลานประลองนะตรงนี้นะอ่าผมก็อยู่อันดับที่เก้านะครับทุกคนผมก็กดท้าสู้ไปเลยนะเพราะว่าต่ำกว่านี้ผมสู้ใครไม่ได้แล้วนะครับผมก็เลยกดอ่าแบบนี้ไปเลยนะอันดับหนึ่งก็ยังไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่าอันดับหนึ่งไม่รู้ว่าใครนะครับน่าจะเป็นคนอ่าต่างชาตินะทุกคนเออ ไม่ใช่คนไทยนะ น่าจะไม่ใช่คนไทยนะครับอ่าผมทักไปเขาก็ไม่ตอบนะแต่ทักเป็นอังกฤษไปนะ แล้วก็มาที่กิลนะผมจะมาที่กิลนะผมจะฟาร์มแต่ข้างข้างข้างฝั่งขวานะครับไปฝั่งซ้ายนะครับทุกคนปกติคนปกติน่าจะฟาร์มฝั่งซ้ายมาฝั่งขวานะ <laughs> แต่ easy มันไม่ปกติไง easy อะ easy มันไม่ปกติไหมแล้วก็กดข้ามไปเลยนะสำหรับตรงนี้ได้สิบห้าล้านนะครับ โอเคแล้วเราก็มากด อ่าฟาร์มเอ้ยมากดสำรวจ ปึ๊บ ส่วนมากจะเดิมๆทุกวันนะทุกคนผมก็น่าจะทำแค่คลิปเดียวนะที่อ่าทำแบบนี้นะครับ อ่าแบบอ่าไอ้นี่นะ เล่น ให้ดูเลยนะ ก็ไป ปึ้ม โอเค ก็ใครมีอะไรสอบถามนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคนก็สามารถสอบถามได้หมดนะแล้วก็ผมจะพยายามตอบให้ครบนะครับช่วงนี้ก็ไม่ว่างไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าติด การสอบกลางภาคด้วยนะครับทุกคนก็ ไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่นะปกติผมจะลง คลิปน่าจะลงวันละสองคลิปนะแต่ว่าช่วงนี้ผมขอลงวันละคลิปก่อนนะเซิร์ฟ Japan ก็ค่อยมาอัปเดต อ่า วัน อังคารปะเออ วันอังคารนะครับทุกคนผมน่าจะนี่นะ ที่ไทยเขาเรียกเอ้ยเขาว่ายังไงเนี่ยวันอังคารเนี่ยเอ้ยบูบุกิยังไม่มีส่งไปเลยไม่เป็นไร ก็ ก็น่าจะขอโซนิกเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ มีเราก็ส่งนะตรงนี้นะผมก็หาดูนะถ้ามีผมก็ส่งหมดนะ ไม่นี่นะไม่งกนะ ผมขอไปโอเค เขาจะส่งให้ผมถ้าเขาส่งให้ผมผมก็น่าจะครบแล้วนะแล้วเราก็มาภารกิจตรงนี้นะทุกคน ครับกดรับครับ ครับก็มี นี้ หาอะไรที่ง่ายๆนะทุกคนเออ ก็กดซื้อไป แล้วก็มาเล่นตรงนี้นะ ปึ๊บ กดออกนะกดเข้าแล้วก็กดออกนะผมจะทำแบบนี้ตลอดนะทุกคน อ่า ก็ผมจะทำอ่ากดเข้าแล้วก็กดออกแบบนี้เลยนะ ทำอันไหนก็ได้มั้งทุกคนเออแต่ผมชอบกดอันแรกนะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเมาเมาเมา เราก็เซ็กซี่กิวไป ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ตอนนี้กิวว่างปะเนี่ยกิวไม่ว่างนะเออเราก็กดรับไปเลย โอเค ปึ๊บ มาเราก็นี่มันขึ้นอะไรแดงๆเราก็กดไปหมดเลยนะ กดเปิดไป กด เปิดไปโอเค ได้อะไรก็เอานะสำหรับตรงนี้ นี่มีอะไรเนี่ยอ๋อเพชร แล้วตรงนี้เอ้ยเราก็กดแชร์ไปนะผมก็จะกดแชร์ไปแล้วเราก็กดออกนะไม่ต้องกดแชร์จริงๆนะ นี่หลอกเกมไงหลอกเกมไง หลอกเกมไง มา มาสุ่มกันเลยนะทุกคนเออมา แล้วก็กดสุ่มอันนี้ไปก่อนนะกดสุ่มตู้ตัวเหลืองไปก่อนนะแล้วก็ตามด้วยตู้ตัวแดงนะสิบเจ็ดครั้งแล้วปะตู้ตัวแดงถ้าจำไม่ผิดครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่อ่าสิบเจ็ดแล้วนะครับ ก็ มีตัวระดับ เอส เอส อาร์ ไหม น่ามีมั้งเอ้ยมีว่ะ ไปกับพวกเราเถอะพาเจ้าไป ไอ้ฟินิกแมน มาทำไมเนี่ยโอ้ยฟินิกแมนทำไมไม่ได้กูจะสื่อล่ะลูกเอ้ย ดูเกินไปว่ะ เกินไปว่ะ เกินไปว่ะ มันเป็นสายพลังไงทุกคนประเด็นน่ะ ทำไมไม่เอาเกโลเกโลหรือว่าวัคซีนแมนมาแทนวะเนี่ยร่างสองอ่ะ มันเป็นสายพลังไงผมก็ไม่รู้ว่าจะเอามาแทนตัวอะไรดีแล้วทีนี้ชิบหายละ อ่า อ่าภารกิจ ภารกิจอยู่ไหนนี่นี่นี่เปิดไปเลยทุกคนเออเผื่อได้การ์ดอัพดาวของทอง อยากได้ของทองมากกว่าแล้วตอนนี้ เกินไปว่าได้ฟินิกแมนมาฟินิกแมนจะปั้นแทนตัวอะไรดีวะเนี่ย สายอ่ะโอ้ต้อง ทีม พี วี พี ยังไงแล้วนะ ซอมบี้แมนปะ น่าจะแทนตัวนี้เลยอะทุกคน อ่าน่าจะไม่ไม่ได้ใส่มูเมงไรเดอร์เลยอะโอ้เกินไปว่ะ เกมโกเยสึไม่มา ดู มาดูเอ้ย โอเคได้อยู่นะได้อยู่มารับอ่าตีนโซนิกได้อยู่นะไปแล้วก็ไปที่เฮาส์นะทีนี้ ก็มาที่เฮาส์นะครับก็มาตรงนี้ก่อนเลยนะสำหรับผม ก็กดใส่เราจะหาดูคอที่ตัวที่เรามีนะนี่อันนี้เป็นสี่ดาวใช่ไหมแต่เป็นคอเกียโลเราเอามาเราก็ไม่ได้ไซส์นะครับผมก็จะ ขอเป็นซอมบี้แมนนะนี่ผมก็ใส่เป็นซอมบี้แมนไปนะครับรีนี่จักรพรรดิเด็กนะ จะทำแบบนี้นะเราถึงจะได้อ่า ของมาอัพอ่าห้องวิจัยนะครับแลบวิจัยเฮ้ย มันเรียกอะไรนะเออ นี่เราก็เอาตรงนี้นะเพราะว่ามันมี ตัวไอ้นี่ด้วยแล้วก็ นี่เอาหน้ากากหวานก็ได้นะทุกคนเออสำหรับตรงนี้นะ อ่าแล้วก็ผมก็จะมาตรงนี้นะตรงนี้เลยฝึกฝน แล้วผมก็จะอัพ จะอัพทีละหนึ่งไปเรื่อยๆ อัพทีละหนึ่งไปเรื่อยๆแบบนี้นะทุกคนก็ มาถึงตอนนี้เดี๋ยวผมเร่ง speed นะทุกคนเร่ง speed นะในการอัพนะครับเพราะว่ามันจะนานนะตรงนี้นะ อ่าทุกคนก็อัพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะสำหรับอัพตรงนี้นะทุกคนแนะนำให้อย่าดองนะทุกคนถ้าทุกคนดองอ่ะยิ่งดองเยอะๆทุกคนจะ ไม่รู้ดิถ้าสำหรับผมอ่ะผมจะขี้เกียจนะเออแล้วก็มาตรงนี้นะทุกคน มาอ่าหา กล่องนะกล่องสีม่วงแบบผมนะนี่ผมก็หากล่องสีม่วงด้วยนี่ได้ห้าสิบเพชรนะกล่องสีม่วงอ่ะได้เพชรเยอะนะอันนี้ก็อาทิตย์แล้วก็ทำ quest นะตรงนี้ ก็ถ้าขึ้นเครื่องหมายตกใจก็กดไปเลยนะทุกคนนี่มันจะได้อ่าของฟรีนะของฟรี นี่ก็ต่อสู้นะเราก็เน้นเป็นโซนิกนะปาดทีเดียวหายนะเอาเอาโซนิกโซนิก โอเค ก็สำหรับตรงนั้นก็มันถ้ามันขึ้นอ่าแจ้งเตือนว่าให้ละเว้นก็ละเว้นเลยนะครับทุกคนตรงอ่าที่ให้กดสมุดนะเฮ้ยได้มาหนึ่งตัวนะ ก็ถือว่าโอเคกันเลยทีเดียวแล้วเราก็หาสีม่วงเหมือนเดิมนะครับทุกคน เราก็กดออกมาเลยนะ ปึ๊บ โอเค อ่าทุกคนทีนี้ก็มาดูอันดับพลังนะอันดับพลังก็อยู่ที่สิบเอ็ดนะครับทุกคนก็ ทำยังไงนะจะจะจะถึงเขานะทุกคนก็ อ่าทำไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆทุกคนเออตรงนี้ก็มากดฟาร์มนะ อย่าลืมนะครับ ปึ๊บ วันอาทิตย์มันจะให้ฟาร์มทุกอ่า ทุกอันเลยนะเออก็มีทั้งสายอาวุธสายต่อสู้แล้วก็สายเทคนิคนะทุกคนมันให้ อ่าไอ้นี่เลยนะ ให้กดทุกอันเลยนะครับเราก็มากดเลยนะ อย่าพลาดนะทุกคนตรงนี้นะอย่าพลาด ของอัพของม่วงนะตรงนี้ของดี ปึ๊บ คนที่อ่าพลังนี่เขาเรียกหกสิบกันหมดแล้วปะโอเคเขาบางคน นี่นะ อืมของทองตรงนี้น่าจะน่าน่าน่าจะยังได้ยากนะเออยัง ยังยากอยู่ที่จะได้ <laughs> ยังยากอยู่ที่จะได้นะ แล้วก็ อ่ามาดู quest นะครับเหลือ quest อะไรบ้างนะก็มี dungeon โกแล้วก็ท้าสู้ตีอุปกรณ์ ครับแล้วก็ซื้อโกแล้วก็มาซื้อโกกันนะแล้วก็ซื้อของ ม่วงนะครับทุกคนเอ้ยไม่ใช่ซื้อป่องม่วงดิแล้วก็ซื้อ โกไปก่อนนะ เออ เพชรมีแค่นี้ทุกคน เดี๋ยวค่อยหาใหม่ มา เราผมจะมาเริ่มจากตรงนี้นะ เริ่มจาก อ่า เราหา เขาเรียกอะไรวะเนี่ย ใบลำลองเหรอ เออ ใบรับรองดิ เออ ผมจะเริ่มมาฟาร์มตรงนี้นะ ขั้นแรกนะ แล้วก็ อืม มาหาตัวที่ อ่า ยังไม่ขึ้นสามขีดแบบเพื่อนนะทุกคน ผมก็มา กดใบรับรองเหมือนเดิมนะ ปึ๊บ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  นี่ มันก็ครบแล้วนะ แล้วก็มา อัพได้ฟาร์มตรงนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เพื่อจะอัพให้มันขึ้นสามขีดนะทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ ยังไม่ถึงเลย ถึงแล้วปะเนี่ย โอเค แล้วก็อย่างตรงนี้ตั้งห้าสิบกว่า จะ จะพอปะเนี่ย ไม่พอปะ ปึ๊บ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  อื้อหือ ไม่พอ ไม่พอนะ ตรงนี้ แล้วก็ อ่า อัพ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อัพตรงนี้นะ ให้มันขึ้นสามเลเวลนะ ก็ขึ้น อ่า อันละเลเวลนั่นแหละทุกคน ก็มารับนี่ก่อน ปึ๊บ โอเค ขึ้นเวลหกสิบแล้วนะทุกคน มี dungeon โกใหม่นะ ตรงนั้น แล้วเราก็กดเพชรไป แล้วเราก็ไปรับเพชรนะ ปึ๊บ โอเค ได้มาอีกสองร้อยนะ มีซื้อพลังงานแล้วนะ ก็ซื้อ เอ้ย นี่นะ ซื้อให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบก็พอนะทุกคน ไม่ต้องซื้อเยอะนะ สำหรับ สำหรับผมนะ เออ สำหรับผม แล้วก็กดไป แล้วก็อัพไป ปึ้ม เพิ่มอีก สองพัน นะ กดอัพเลเวล อัพเลเวล อัพ อัพ ปึ๊บ โอเค ก็ มาดูนะว่ามัน อ่า มีอะไรให้อัพบ้างนะทุกคน ก็น่าจะไม่มีละมั้งตรงนี้ ก็มารับของไปนะ แล้วก็ยังตีบวก ยัง dungeon โกนะ แล้วก็ อ่า ยังทำภารกิจ เอ้ย ยังไอ้นี่นะ ให้เราใช้ อ่า ป่องม่วงนะ ตรงนี้ผมก็จะมาฟาร์ม อ่า ตรงนี้นะ เออ เดี๋ยว ผมขอรับที่มันให้โบนัสก่อนนะทุกคน เออ ก็รับไป ผมจะมาฟาร์มแค่ตรงนี้นะทุกคน เพราะว่าของมันค่อนข้างที่จะดีนะทุกคน เราก็กดห้าไปเลยนะ ฟาร์มแบบรวดเร็วไปเลย โอเค โอเค ปึ๊บ เราก็มาดู แล้วมาเปิดตรงนี้ได้ปะ อืม ยังไม่ได้นะ ยังไม่ได้ อ่า ที่ให้มันอัพทักษะ เออ แล้วก็มาดูนะ มีสามร้อยกว่านะทุกคนนี่ มันของดีเยอะนะ สำหรับ อ่า ที่มันเป็นเปลือกหอยปะ ตรงนี้ก็ดีแหละ ก็ของดีเหมือนกันนะ แต่ตรงนี้เราจะเอาตัวดำก่อนนะ เดี๋ยวลืม เหลือร้อยกว่านะ เหลือร้อยกว่า น่าจะเอาการ์ดดีค่านะ แล้วก็การ์ดอัพดาวนะ เออ สำหรับตรงนี้นะครับ ปึ๊บนี่ ก็ยัง Dungeon Go นะ เราก็มาทำภารกิจแบบนี้แหละทุกคน Dungeon Go แล้วก็ ตัวนิกปัดอีกรอบไป ปาบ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 โอเค ปึ๊บ เราได้อันดับที่เท่าไหร่อ่ะ อันดับที่หกนะ ขนาดยังไม่ได้อ่า อาสู้อันข้างล่างนะ ก็อยู่อันดับที่หกนะ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ละมั้ง ละมั่งละมั้ง <laughs> ละมั่งละมั้งนะทุกคน แล้วก็ตีบวก skill อัพอุปกรณ์ อ๋อ แล้วก็ วิวหกสิบทุกคน เราจะเปิดของทองได้แล้วนะ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้กี่ชิ้นนะ ได้ชิ้นเดียวนะทุกคน อ๋อ กดผิด ประสานไป เอส พี เอส พี เฮ้ย มันอยากให้ทัด เป็นอันนี้ปะเนี่ย อยากให้ทัดเป็นอ่า สายแท้งปะเนี่ย ดูของทัดโจมตีความเร็ว เอช พี โจมตีป้องกัน เอช พี damage คี เอช พี โจมตีเปอร์เซ็นต์ เอช พี เปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์อัตราลด damage โอ้โห ทัดจะเป็นสายแท้งอยู่แล้วยังจะให้มาอีกนะ เฮ้ย ยังจะให้มาอีกนะ เฮ้ย ใส่ให้ใครดีเนี่ย
俺は
อ่ะ
埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
เพิ่มมาอีกสี่พัน ดูเอ้ย มันยังใส่มาให้อีกนะ เกินไปว่ะ เฮ้ย เกินไปว่ะ มันยังเอาของทองมาให้อีกว่ะ เอ้ย เอาของทอง เอช พี มาให้อีกว่ะ เดี๋ยวประมาณ เอ่อ เท่าไหร่อ่ะ เก้าสิบ เก้าสิบ ร้อยสิบ ร้อยสิบ น่าจะยังไม่ได้ง่ายๆนะ น่าจะพรุ่งนี้นะ สำหรับของทองอีกชิ้นนะครับทุกคน น่าจะพรุ่งนี้เลย อืม ผมก็ อัพ อัพไป ปึ๊บ โอเค ตึ๊บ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  อันนี้น่าจะไม่พอปะ ป่อง ป่องน่าจะไม่พอนะทุกคน สำหรับ อ่า กระป๋องตรงนี้นะ เออ
埼玉
มันน่าจะไม่มีอะไรแล้วปะ น่าจะไม่มีอะไรละ หนึ่งวันอะผมก็น่าจะประมาณนี้แหละฮะ อะไรนะ ติดตามคลิปเซเว่นสามศูนย์ทุกวันเลยครับ thank you นะครับผม อืม ดูอันดับ อืม อันดับก็มาอันดับเก้าแล้วนะ ก็ โอ้ยังห่างกันสองสามหมื่นเลยอะ สามหมื่นสี่หมื่นเลยอะทุกคน กว่าจะขึ้นไป top หกได้นะ ก็ตอนนี้สายฟรีเริ่มอยู่ยากละ <laughs> เริ่มอยู่ยากแล้วนะ เพราะว่าของทองมันเปิดได้แล้วไง ของทองมันเปิดได้แล้วไง ก็ เริ่มจะอยู่ยากจริงละ ตรงนี้ก็อย่าลืมมารีกันนะครับทุกคน รีแล้วก็ ซื้อนี่ ซื้อนี่ โอเค แล้วก็ซื้อนี่ ซื้อนี่ บาลีเหมือนเดิม ซื้อนี่ ซื้อนี่ โอเคนะครับทุกคนก็หนึ่งวันก็จะประมาณนี้แหละทุกคนผมมาเล่นนะ ก็จะมีแค่ประมาณนี้แหละ อ่าสำหรับหนึ่งวันนะ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ แค่มาทำ quest นะครับทำ quest อ่า แต่ละวันแต่ละวันของของวันนั้นๆนะทุกคนก็แล้วก็ออกนะ <laughs> ก็มีแค่นั้นจริงๆนะทุกคนแล้วก็อ่าตรงนี้นะอย่าลืมดูเอาเพชรด้วยนะครับผมหรือว่าดูเอาพลังงานก็ได้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็อย่าลืมมาดูโฆษณาด้วยนะครับ ถ้าผมดูในคลิปน่าจะติดลิขสิทธิ์นะ ผมก็เลยอ่าไม่ได้ดูนะครับทุกคนก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ แต่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าผมได้บอกตลอดนะสำหรับตรงนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกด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 ให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ยังไม่ได้มาตีออกคลิปนะ วันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นตีเลยนะ ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมก็ไว้อ่าครั้งหน้านะครับ คลิปหน้านะ เดี๋ยวมาตีนะ หรือว่าใน stream สดนะ เดี๋ยวมาตีออกคลิปให้นะครับทุกคนก็อ่าใครที่อ่ามีคอมเมนต์สอบถามก็อยากจะสอบถามก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้ล่างคลิปได้เหมือนเดิมนะ หรืออยากจะแนะนำอะไรผมเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปนะครับอ่าไอ้นี่นะ ขอให้ทุกคนไอ้นี่นะครับอ่าไม่อยากให้ทุกคนใช้คำหยาบนะครับ ทุกคนก็อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ